เปิดตัวแล้ว Moto E30 สเปคคล้ายรุ่น E สี่สิบ แต่ลดสเปคนิดหน่อย มาพร้อม Android 11 Go Edition สวัสดีครับ ผมทีม IT FAST นะครับ สำหรับใครที่กำลังจะซื้อของออนไลน์ ผมมีแคมเปญ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด มาบอกนะครับ ทั้งโปรเด็ดดีลโดน ลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก็บของขวัญ หรือจะฟรีค่าส่งก็มีนะครับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เข้าไปจัดกันได้เลยครับ ล่าสุดทาง Motorola ก็ได้เปิดตัว Moto E สามสิบ ที่เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นระหว่าง E ยี่สิบ และ E สี่สิบ ซึ่งรุ่นใหม่นี้จะมีสเปคส่วนใหญ่คล้ายกับ Moto E สี่สิบ แต่จะมีการปรับลดสเปคบางส่วนลงครับ สมาร์ทโฟนรุ่น Moto E สามสิบ มีหน้าจอแสดงผลแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้า นิ้ว อัตราส่วน ยี่สิบต่อเก้า มีค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Unisoc ที เจ็ดร้อย เหมือน E สี่สิบ ให้แรมไปที่ สอง กิก ส่วนรอมให้ไปที่ สามสิบสอง กิก รันอยู่บนระบบการ Android 11 Go Edition เหมือน E ยี่สิบ ให้กล้องหลังตัวหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ขนาดพิกเซลอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ไมครอน มีฟีเจอร์ โฟร์ in วัน Binning ขยายพิกเซลเป็น หนึ่งจุดหก ไมครอน รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด กล้องมาโครความละเอียด สอง ล้านพิกเซล และกล้อง depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล มีสแกนลายนิ้วมือด้านหลังของตัวเครื่อง มีมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี ห้าสิบสอง มีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรด้วยครับ รองรับการเชื่อมต่อ สี่จี มี Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ มีบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จแบบ สิบ วัตต์ครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ